ชอบดินร่วนอะโวคาโดชอบดินร่วน ดินร่วนนี้จะเจริญเติบโตเร็ว
ต้องเป็นที่เนินที่สูงไหมครับ
ก็ที่ราบก็ได้ แต่ น้ำมันต้องไม่ขัง
อ๋อครับสมมุติว่าลูกค้าอยู่ภาคอีสาน
ครับ
ครับพี่แนะนำสายพันธุ์ไหนดีบ้าง
อย่างภาคอีสานเนาะ
ครับ
ผมก็จะเน้นไปอีกแบบหนึ่งก็คือเน้นในเรื่องของความทนทาน
ครับ
ทนร้อน แล้วก็ ติดลูกดี พื้นที่ราบอากาศจะร้อน
ลาบดินทราย น้ำไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
แห้งๆครับพื้นที่แห้งๆก็จะเน้นเรื่องความทน แล้วก็ขั้วเหนียว
ครับ
เพราะว่าอะโวคาโดบางที จุดอ่อนของมันก็คือเวลาอากาศร้อนหรือ โคนดินพื้นดินแห้ง
ครับ
มันจะสลัดลูก
อืม
มันจะทิ้งลูกเพื่อเอาตัวรอด
ครับ
ทิ้งลูกทิ้งใบเพื่อเอาตัวรอด ผมก็จะเน้นพันธุ์034
034อย่างที่เห็นเลย
ใช่034เนี่ย
แบบนี้เลย
เวลาอากาศร้อนร้อนแค่ไหนมันจะไม่ทิ้งลูก
ครับ
มันจะเหมือนหวงลูกหรือรักลูก
อืม
โดยปกติแล้วการขยายพันธุ์เนี่ยก็จะมีหลายวิธี
ครับ
นะครับ แต่วิธีที่เราใช้กันมาต่อเนื่องและได้ผลดีก็คือวิธีการเสียบยอดอายุของอะโวคาโดเนี่ยต้อง3ปีขึ้นไป ใช่ครับต้อง3ปีขึ้นไป ทำไมต้อง3ปีขึ้นไป เพราะโดยศักยภาพของต้นมันนะ ต้นที่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกได้เนี่ย มันต้องมีช่วงอายุที่เกิน3ปี ผมชื่อพิสิทธิ์ครับผม
คุณพี่พิสิทธิ์นะครับ
ใช่ใช่พิสิทธิ์
ปัจจุบันนี้ที่นี่คือสวนลุงใหญ่พิกัดที่ไหนนะครับ
ใช่ อยู่ตำบลรวมไทยครับ รวมไทยพัฒนา
ครับ
อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ปัจจุบันที่นี่ปลูกอะโวคาโด กี่ไร่ครับ
ทั้งหมดใช่ไหมหรือว่า
ใช่ทั้งหมดที่
ทั้งหมดนี่ น่าจะ เป็นพันไร่ละ
ร่วมพันไร่แล้ว
ครับผมรวมพันไร่
พันธุ์ที่เห็นนี้เป็นพันธุ์อะไรพี่
ที่จับอยู่นี่ใช่ไหมนี่เป็นพันธุ์034นะ เป็นพันธุ์ของเวียดนาม
อืม
ครับผม
คือประเทศไทยก็ปลูกได้แล้ว
ปลูกได้แล้วครับ เขานำเข้ามาปลูกเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยครับ
อะโวคาโดนี่มีกี่สายพันธุ์มีกี่ชนิดพี่ที่เห็นกลมๆเห็นยาวๆเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ คิดว่าคงจะนับไม่ถ้วนแล้วนะ เพราะมันมีสายพันธุ์ที่ ได้รับ การจดทะเบียนเนาะ นะเป็นสายพันธุ์ที่ ได้รับคัดเลือก นะว่ามีคุณสมบัติดีเนาะ นะก็ ทาง หน่วยงานภาครัฐเขาก็จะ เข้ามาช่วยส่งเสริม นะในการทำวิจัยแล้วก็ทำเก็บข้อมูลเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ถ้าผ่าน เงื่อนไขถ้าผ่านเกณฑ์เขาเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกอะไรเหมือนจดลิขสิทธิ์ จดลิขสิทธิ์ให้แล้วก็
อืม
มีใบอะไรรับรอง
ครับพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสำหรับผู้บริโภคหรือว่าคนเอาไปปลูกเองเนี่ย
ครับ
พันธุ์อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่ตลาดเขานิยมและยอมรับกันเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีไม่กี่พันนะฮะ
ครับ
นะหลักๆที่ผมเห็นที่ผมค้าขายอยู่ก็จะมี ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบูเจ็ตบัคเนียเนาะ
อืม
แฮทอย่างเงี้ยครับ
ครับ
3,000เนี่ยจะรู้จักกันในวงการอะโวคาโดเยอะ เนาะเพราะมันเป็นพันธุ์เก่าแก่ละ
ครับ
ปลูกกันมานานแล้ว20 กว่าปีเขาเรียกว่าพันธุ์การค้าเดิม
ครับ
พันธุ์การค้าเดิมๆเนาะแต่ตอนนี้พันธุ์การค้าใหม่ก็เริ่มมีมาขึ้นไม่มากขึ้น อย่างตอนนี้ก็มีสูตร34นี่แหละ นำเข้ามาขายแต่บ้านเราตอนนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ เพราะคนเพิ่งจะเริ่มปลูกกัน
อืม คือปกติเขานำเข้ามาจากเวียดนาม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ๋อ
ตอนนี้ทั้งหมดน่ะ 90% เกือบ 100% นะนำเข้ามาจากเวียดนามทั้งหมด
อืม
ในเมืองไทยเราเองน่ะมันก็มีแต่มีไม่เยอะ
ครับ
เพราะเราเพิ่งมาปลูกกันเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เอง
อืมพันธุ์นี้
ใช่ครับบางที่ก็ ออกให้ผลผลิตแล้วบ้างเนาะแต่ไม่เยอะ นะเพิ่งจะมาเยอะเมื่อ ปี 6 6 6 6
ครับ
6 7 2 ปีเนี่ยคือปลูกกันเยอะขึ้น
อืม
เพราะผมทำกล้าปีหนึ่งผม ขายต้นพันธุ์ก็ เกือบ 20,000นะ
ครับ
แต่ไม่ใช่พันธุ์034อย่างเดียวนะ
ครับ
มีทุกสายพันธุ์
มีทุกสายพันธุ์เลย
ใช่เพราะลูกค้าเขาสั่งไปเนี่ยเขาสั่งแบบ เขาค้ากันไปปลูก
ครับ
เขาไม่ได้เน้นพันธุ์เดียว
เรื่องรสชาติล่ะพี่ รสชาติอย่าง034รู้สึกว่าจะได้รับความนิยมในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขามีรสชาติต่างจากเดิมยังไงถึง
รสชาติเนี่ยจะอมหวานนิดนึงจะออกหวานนิดนึงกลมกล่อมใช้ได้รสชาติเนาะ
ครับ
ส่วนความเหนียวมันแห้งเนี่ยก็จะ อยู่ในระดับที่ดีก็คือในระดับ พรีเมียม
อืม
เช่นพันแฮทอะไรเงี้ย สูสีกันเลย
ครับ
คือเทียบได้ เนาะ ความเหนียวมันแห้งนะ รวมถึงเปอร์เซ็นต์น้ำมันเนี่ย จะใกล้เคียงกับแฮท
ก็ถือว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าคนรักสุขภาพนี่ต้องไม่พลาดอะโวคาโดเลย
ใช่ครับ
แล้วพบพระบ้านเราไงพี่
ครับ
เป็นจุดที่ผลิตอะโวคาโดใหญ่ที่สุดในประเทศไหมหรือว่ามีที่อื่นไหม
ณตอนนี้ ผมว่าพบพระน่าจะเยอะที่สุดละ
อ๋อครับ
ครับ เพราะว่าปลูกกันมานาน ปลูกมา ร่วมเกือบ20 กว่าปีละ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนแถวนี้เขาเรียกอะไรแทบจะมีปลูกไว้ทุกบ้าน
อืม
แต่ส่วนใหญ่พันธุ์ดีๆเนี่ยไม่ค่อยมี
ครับ
เป็นเอาเมล็ดมาปลูก
อืม หลายคนเขามองว่า อะโวคาโดต้องปลูกในที่สูง เหมือนที่เคยถามพี่อะ
อืม ครับ
พบพระก็เป็นที่สูงเนาะก็จะมีการนิยมปลูก
ครับ
แล้วอย่างพื้นที่ต่างจังหวัดที่ราบภาคอีสานภาคใต้อย่างเงี้ยตอนนี้นำอะโวคาโดไปปลูกได้ไหม
ครับ ตอนนี้หลายจังหวัดก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ
ครับ
เนาะเพราะว่า ลูกค้าก็มีทั่วทุกจังหวัด เนาะผมก็จะ รับข้อมูลเกี่ยวกับรับข้อมูล ของแต่ละสายพันธุ์จากลูกค้านี่แหละ ปลูกแล้วเป็นไงเนาะเติบโตดีไหม
อืม
นะส่วนใหญ่ก็เจริญเติบโตได้ดีนะบางพื้นที่ก็เริ่มติดลูกแล้ว เนาะ
อืม
เริ่มติดลูกแต่บางพื้นที่ก็ยัง มีปัญหาเกี่ยวกับผลร่วง
ครับ
ผลร่วงเนาะ เพราะว่ามันก็สภาพอากาศมันก็ไม่เหมือนกันทุกปี
ครับ
การปรับตัวของ สายพันธุ์ต่างๆก็บางทีก็อาจจะ มีปรับตัวไม่ทันกันเนาะ แต่สายพันธุ์ที่มัน มีพันธุกรรมที่เขาเรียกอะไร ที่เขาเรียกทนแล้งอ่ะเนาะมีความทนทานเนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะเสถียรหน่อย
ครับ
ค่อนข้างที่จะติดลูกดีใช้ได้
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มปลูกได้ทุกทั่วประเทศแล้วล่ะ
ทั่วประเทศใช่ครับ
อ๋อหลายคนยังมีความคิดเก่าๆว่า บ้านที่ลุ่มที่ราบปลูกไม่ได้เนาะ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็เริ่มปลูกได้กันแล้วล่ะ
ครับ
กี่ปี ถึงจะติดลูก
หนึ่งต้นนะ
ใช่
โดยปกติอายุของอะโวคาโดเนี่ยต้อง3 ปีขึ้นไป ใช่ครับต้อง3 ปีขึ้นไป ทำไมต้อง3 ปีขึ้นไป เพราะโดยศักยภาพของต้นมันนะ ต้นที่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกได้เนี่ย มันต้องมีช่วงอายุที่เกิน3 ปี อะโวคาโดมันต้องเลี้ยงลูกไม่ต่ำกว่า5 เดือน6 เดือน
อืม
อ๋อตั้งแต่ติดผลเอ้ยติดดอก
ใช่ครับ ก็คือตั้งแต่ติดผลเลย ไม่นับดอก นะ ตั้งแต่ติดผลอันนี้คือพันธุ์เบา
ครับ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์หนักก็7-8 เดือนใช่
ก็ปีหนึ่งมีรอบเดียว
ปีละหน
ปีละหน
ครับ
เหมือนมะม่วงทั่วไปเลย
ใช่ครับในรอบฤดูกาลมันไม่ทันมันได้แค่นี้
ครับส่วนใหญ่ก็ช่วงนี้เราที่จะออกผลก็คือต้นฝน
ครับผม ใช่ใช่ต้นฝน
ต้นฝน
เริ่มต้นฝน
หลังเมษาไปแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะเริ่มออกผลผลิตให้แล้ว
ใช่
อ๋อครับแล้วผมสงสัยอย่างหนึ่งที่นี่เห็นบอกว่าต้องมีการ เสียบกิ่ง
ใช่ครับ
ครับเป็นเพราะอะไรครับ
โดยปกติแล้วการขยายพันธุ์เนี่ยก็จะมีหลายวิธี
ครับ
นะครับ แต่วิธีที่เราใช้กันมาต่อเนื่องและได้ผลดีก็คือวิธีการเสียบยอด
ครับ
ก็คือเป็นหนึ่งในวิธีการขยายพันธุ์ที่เร็ว แล้วก็ประสิทธิภาพดีนะ แล้วผมใช้วิธีนี้มาไม่ว่าจะเป็นการ เปลี่ยนสายพันธุ์ในสวนเราเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ย วิธีการเสียบยอดเนี่ยถือว่า ได้ผลดี
อืม
นะครับ
คือทำให้ลูกดกขึ้นอย่างนี้ป่ะคะหรือว่า
ก็มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วย
ครับ
ลูกจะดกหรือไม่ดกมันอยู่ขึ้นนี้ที่สายพันธุ์
แล้วพวกแมลงหรือว่าพวกโรคภัยเกี่ยวกับต้นอะโวคาโดเนี่ยครับ
ครับ
มีอะไรบ้างในแต่ละปีในช่วงฤดูกาลต่างๆเนี่ย
หลักๆโรค มันมีทั้งศัตรูภายนอกแล้วก็ โรคภายในเนาะโรคภายในก็จะมีพวก
อืม
โรคที่เกิดจากเชื้อรา
อืม
โรคพวกนี้มันจะทำลาย เขาเรียกอะไร ระบบท่อน้ำเลี้ยงข้างใน
เหมือนกับทุเรียนที่ว่าเชื้อราอ๋อครับ
เหมือนกันเลย ใช่ครับโรคตัวเดียวกันไฟทอปธอร่าเนาะ แต่ถ้าโรคภายนอก ก็มีบ้างเช่นพวกเพี้ยหอยเพี้ยนาสาร
ครับ
อันนี้ก็ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่
ครับ
ครับแล้วก็จะมีพวกแมลงวันทอง
อืม
มันจะมารบกวนตอนที่ผลยังอ่อนๆอยู่
เริ่มจะติดดอกติดผล
ใช่ช่วงที่ผลอ่อนเนี่ยตรงเนี้ยเราต้อง ป้องกัน แต่พอ
อืม
มันเริ่มโตแล้ว เปลือกมันเริ่มแข็งแล้วก็ มันก็ไม่ค่อยมารบกวนละ
ครับ
เพราะมัน ปกติมันจะเจาะใช่ไหมแมงวันทอง แต่พอเปลือกมันเริ่มสร้างภูมิคุ้มกัน เปลือกมันเริ่มแข็งขึ้น มันก็เจาะไม่ได้
ครับ
ก็ไม่ต้องห่อ แต่เราดูแลช่วงที่ผลระยะอ่อนให้ดีแค่นั้นเอง
ครับ แล้วอะโวคาโดต้นหนึ่งเนี่ยโอเคหลายคนบอกว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ
ครับ
แล้วการ บำรุงการดูแลเขาเนี่ยเราได้ฉีดสารเคมีอะไรให้เขาไหม
มีบ้างครับมีบ้าง
เป็นพวกไหนครับตรงนี้
ก็ส่วนใหญ่จะไล่แมลง
อ๋อครับ
แล้วก็เชื้อรา
โดยปกติเลย
ครับไล่แมลงแล้วก็เชื้อรา หลักๆเลยแล้วก็จะมีปุ๋ยเคมีทางใบ ทางดิน
อืม
เสริมช่วย แต่ส่วนใหญ่ จะใช้อินทรีย์ ในสวนผมนะ
ครับ
ใช้อินทรีย์ เน้นอินทรีย์มากที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลดต้นทุนได้
ครับ
ลดต้นทุนเรา
เป็นที่นี่ปลูกอะโวคาโดส่วนใหญ่เป็นออกดินแดงๆอะไรเงี้ย
ดินแดงครับผมเป็นดิน
คือลักษณะของเขาชอบดินแดงหรือดินดำหรือดินร่วนยังไงฮะ
ก็เขาชอบดินร่วน
อ๋อครับ
ครับ ชอบดินร่วนอะโวคาโดชอบดินร่วน ดินร่วนนี้จะเจริญเติบโตเร็ว
ต้องเป็นที่เนินที่สูงไหมครับ
ก็ที่ราบก็ได้ แต่ น้ำมันต้องไม่ขัง
อ๋อครับ
ครับ คือจะต้องมีการทำระบบระบายน้ำหรืออาจจะยกโคก
อืม
ถมดิน
ทำเหมือนทุเรียนเลย
ทำเหมือนทุเรียน
อย่างนั้นเลย
นะเพราะว่า รากไม่ทนน้ำถ้าแช่น้ำ
อ๋อครับ
ไม่เกิน อาทิตย์หนึ่ง ใบร่วง ต้องทำรากให้พ้นน้ำ
อืม
ครับ
แล้วอย่างที่พี่ปลูกมาหลายๆปีเนี่ย เป็นยังไงครับผลตอบรับกับลูกค้าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างดีไหม
ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับเพราะว่า คนเริ่มหันมาสนใจเรื่องสุขภาพ แล้วคนรุ่นใหม่หัดทานกันเยอะ
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทานเป็นชีวิตจิตใจทานเป็นชีวิตประจำวัน
ครับ
ครับเหมือนเป็นผลไม้ที่ ต้องมีในชีวิตประจำวันต้องมีทุกวัน
ใครอยากจะลดหุ่นลดความอ้วนเนาะ
ใช่
นี่เลยอะโวคาโด
ใช่มันจะไปช่วยเสริมเรื่องไขมันดี
ครับ
ครับเพราะปกติ อาหารของเราเนาะที่กินทุกวันเนี้ย มันเป็นอาหารสังเคราะห์ทั้งสิ้นเลย
อืม
ใช่ไหมฮะพวกไขมันอ่ะนะ
ครับ
เรา สะสมไว้เยอะไขมันพวกไขมันไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าได้อะโวคาโดเข้าไปเสริมเนาะ มันจะช่วยให้ ระบบการทำงานของร่างกายหรือเซลล์ต่างๆอ่ะ
ครับ
มันจะดีขึ้น
อืม
ครับ
ก็ พูดง่ายๆคืออะโวคาโดเป็นใครที่รักสุขภาพหรือใครกำลังมองหาอาหารเพื่อลดหุ่นลดอะไรก็ว่าไปนี่แหละ
ครับ เป็นทางเลือก
ตอบโจทย์เลยเป็นทางเลือก
ใช่ครับ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
ครับ แล้วที่นี่นอกจากจะปลูกแล้วยังจำหน่ายออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับอย่างที่เห็นนี่กำลังยังไงครับจำหน่ายยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ กำลังแพ็คให้ลูกค้า
ครับ
ครับเป็นลูกค้าในเพจด้วย
ครับอย่างนี้เป็นกิโลเหรอครับหรือยังไง
ครับแล้วก็ ใช่ครับอันนี้เราชั่งกิโลแล้วเราแยกไว้
1 กิโล
นะครับ อันนี้จะมีทั้ง2กิโล3กิโลและ5กิโล
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ใช่ครับ
ที่นี่จำหน่ายยังไงครับ
ก็เราทำเป็น packing รวมส่งไปเลยอยู่ในนี้
ครับ
เพื่อง่ายต่อการ ตัดสินใจของลูกค้าเนาะ
ครับ
ไม่ยุ่งยาก
อย่างเช่นอย่างนี้กองนี้
1 กิโล2 กิโล2กิโลรวมส่งอยู่ที่198 บาท
รวมส่งแล้ว
ใช่ครับรวมส่งแล้ว
อ๋อครับ
ก็คือเบ็ดเสร็จทั้งหมด
เป็นเก็บเงินปลายทางหรือว่าเป็นแบบโอนครับ
ได้ครับทั้งโอนทั้งปลายทางเราได้หมด
อืม นอกจากจะมีอะโวคาโดจำหน่ายแล้ว
ครับ ครับ
ยังมีพันธุ์จำหน่ายด้วย
ใช่ครับยังมีต้นพันธุ์
อ่ะพี่แนะนำต้นพันธุ์หน่อยครับ
ครับต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์มีอะไรยังไงบ้าง
ครับต้นพันธุ์ก็มีหลากหลายสายพันธุ์
ครับ
นะฮะมีเยอะ เพราะว่า ผมเองก็เป็นคนชอบสะสมสายพันธุ์อยู่แล้ว
ครับ
นะ สะสมสายพันธุ์เพื่อศึกษาถึง ข้อดีข้อเสีย ข้อเด่นข้อด้อย
ครับ
ผมจะเป็นคนที่เก็บข้อมูลแล้วก็คัดสรรเอง พันธุ์ไหนที่ มีคุณสมบัติดีเนาะ
ครับ
เหมาะในการทำ ปลูกเพื่อการค้าอย่างเงี้ยนะผมก็จะเน้นพันธุ์นี้ขยายพันธุ์เน้นนะแต่ถ้าพันธุ์ไหนที่
ครับ
มีจุดด้อย ก็คือข้อเสียมากกว่าข้อดี
ครับ
จะเก็บไว้บ้างนะแต่จะไม่ขยายหรือจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้า
ครับ อืม ครับ
เนาะ ต้นพันธุ์ก็เหมือนกันเวลาลูกค้าถาม เขาถามว่าพันธุ์ไหนดีใช่ไหมฮะ พันธุ์ไหนปลูกแล้วโอเค
ครับ
ผมก็จะเลือกแนะนำสายพันธุ์ที่ดี
ครับ
นะที่ผมคัดเอง
สมมุติว่าลูกค้าอยู่ภาคอีสาน
ครับ
ครับพี่แนะนำสายพันธุ์ไหนดีบ้าง
อย่างภาคอีสานเนาะ
ครับ
ผมก็จะเน้นไปอีกแบบหนึ่งก็คือเน้นในเรื่องของความทนทาน
ครับ
ทนร้อน แล้วก็ ติดลูกดี เพราะว่า โดยพื้นที่ราบเนาะ
ครับ
พื้นที่ราบอากาศจะร้อน
ลาบดินทราย น้ำไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
แห้งๆครับพื้นที่แห้งๆก็จะเน้นเรื่องความทน แล้วก็ขั้วเหนียว
ครับ
เพราะว่าอะโวคาโดบางที จุดอ่อนของมันก็คือเวลาอากาศร้อนหรือ โคลนดินพื้นดินแห้ง
ครับ
มันจะสลัดลูก มันจะทิ้งลูกเพื่อเอาตัวรอด
อืม ครับ
ทิ้งลูกทิ้งใบเพื่อเอาตัวรอด ผมก็จะเน้นพันธุ์034
034อย่างที่เห็นเลย
ใช่ 034เนี่ย
นี่ แบบนี้เลย
เวลาอากาศร้อนร้อนแค่ไหนมันจะไม่ทิ้งลูก
ครับ
มันจะเหมือนหวงลูกหรือรักลูก
อืม
ใช่อย่างบัคคาเนียจะไม่ทิ้งลูก
ครับ
กลับทิ้งใบแทน ทิ้งใบแทน
ครับ
ใช่ไหมฮะ เนี่ยพันธุ์พวกนี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ติดลูกดี
ครับ
นะเหมาะกับพื้นราบ นะอย่างพวกปีเตอร์สันก็ได้ปีเตอร์สันนี่ก็
อืม
ติดลูกดี
ครับ
ผมก็จะเน้นเรื่องนี้
และอย่างภาคใต้ล่ะครับฝนตกตลอดชุกเกือบทั้งปีเลย
ฝนตกตลอดใช่ไหมฮะ ตกตลอดทั้งปีก็ ต้องเน้นพันธุ์เบา กลุ่มพันธุ์เบาก็คือพันธุ์ที่ออกลูกเร็ว
ครับ
ครับแล้วถ้าพันธุ์ไหนที่ถ้าปลูกพันธุ์หนักเลี้ยงลูกนาน มันก็จะมีผล
อืม ครับ
เนาะ
อย่างพันธุ์เบามีอะไรบ้างเลย
พันธุ์เบาก็มี034มีพพ08มีปีเตอร์สัน
อืม
เนี่ยก็มีและสายพันธุ์ย่อยๆอีกที่มัน ให้เขาเรียกให้ผลผลิตไม่เกิน7เดือน
อืมครับ
ไม่เกิน7เดือน แต่ถ้าเกินมากกว่านั้นก็คือเราก็จัดอยู่ในหมวดของพันธุ์หนัก
อืม
นะ
ครับแล้วเรื่องการจำหน่ายต้นพันธุ์ที่นี่
ครับ
มีเกณฑ์หรือว่ากี่เซนหรือว่า ราคายังไงครับที่นี่
ก็สำหรับต้นพันธุ์ก็ มาตรฐานไซส์มาตรฐานที่เราจำหน่ายอยู่ก็อยู่ความสูงอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 เซน
ครับ
ครับ อันนี้คือ ไซส์ที่พร้อมปลูกแล้ว
ครับ
ไซส์ที่เขาเรียกว่าพร้อมลงดินพร้อมลงหลุมเนาะ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าต่
ก็คือเอาไปลงหลุมนี่รอดแน่นอน
ำรอดแน่นอน
ครับ
ครับก็คือที่สำคัญคือต้นพันธุ์จะต้อง มีความสมบูรณ์
อืม
คำว่าสมบูรณ์ก็คือจะต้องใบตั้งใบเขียว
ครับ
กิ่งต้องอวบยอดต้อง ก็เรียกต้องตาใบต้องสมบูรณ์
อืมครับแต่จำหน่ายแล้วในราคายังไง
ก็แต่ละพันธุ์ก็ราคาไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับแต่ถ้า
อย่างเช่น034
034นี่ก็150
ต่อ
ต่อต้น
รวมส่งแล้วหรือยังครับหรือยัง
ยังครับผม เฉพาะต้นอย่างเดียวก็ค่าส่งก็ขึ้นอยู่กับจำนวนต้น
รวมส่งแล้วราคาเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าผมก็ขายเป็นจำนวนต้นเหมือนกัน
อ๋อ อืม
ครับ
ก็ทักทางเพจ
ครับ
Facebook ได้นะครับแล้วช่องทางติดต่อล่ะครับเผื่อมีคนอยากจะได้
ได้ครับ
อะโวคาโดไปรับประทานหรือว่าอยากจะได้ไปปลูกไปเพาะพันธุ์ดูเนี่ยนะครับช่องทางติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ครับ ครับ ก็ติดต่อได้ในเพจทางเพจเป็นหลัก
ครับ
ชื่อเพจสวนลุงใหญ่อะโวคาโด ครับก็จะเป็นช่องทางหลัก
ครับ
แล้วจะมีทางไลน์นะทางไลน์ก็ add มาที่เบอร์ 093-172-6364
เบอร์โทรเบอร์นี้ใช่ไหมครับ
add เบอร์นี้ได้เลย ใช่เบอร์นี้ด้วยแล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้
ใครอยากจะได้สายพันธุ์หรือว่าอยากจะได้อะโวคาโดไปรับประทานนะครับ
ครับ ครับครับ
สดๆจากสวนปลูกในประเทศไทยนี่แหละ
ใช่เลยครับ
นะครับ สดแน่นอน
ครับ
ก็ติดต่อมาทาง Facebook นะครับเพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรแล้วกัน
ได้ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกอะโวคาโด
ครับ ครับ
ให้พี่น้องที่รับชมวิดีโอนี้อยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับดีครับดีครับ